ยุ้ย ญาติเยอะเปิดตัวมีลูกชายคนโตงานนี้แห่โฟกัสโปรไฟล์ไม่ธรรมดา เปิดตัวลูกชายคนโต ก่อนหน้านี้จากที่หลายคนสงสัยกันว่านักร้องสาวชื่อดังยุ้ย ญาติเยอะ มีลูกชายอีกคนหรือเปล่าที่ไม่ใช่น้องลูกทุ่ง หลังจากมีภาพคู่ออกมาแชร์กันอย่างแพร่หลายในโลกออนไลน์ ล่าสุดสาวยุ้ยได้โพสต์บอกว่า ลูกชายคนโตค่ะ ฝากน้องเฟิร์ส สุปกรณ์ด้วยนะคะ น้องอายุ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าๆ เรียนปีสองธรรมศาสตร์ กีฬาบาสเกตบอลระดับจังหวัด ดนตรี กีตาร์ร้องเพลง ได้แม่เขาเต็มๆ ซึ่งจริงๆแล้วหนุ่มในรูปที่ทุกคนสงสัยกันคือ เฟิร์ส สุภกร เมตตาธนิกุล นักแสดงในสังกัดพี่บรุ๊คปริญญา ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกันนั่นเอง โดยก่อนหน้านี้ทำเอาแฟนเพลงแฟนคลับงงกันทั้งประเทศไปเลย ในตอนนี้เมื่อนักร้องลูกทุ่ง แม่ตัวมัม ยุ้ย ญาติเยอะ อยู่ๆมีคลิปรูปคู่กับหนุ่มหล่อหน้าตาดีแบบแนบชิดสนิทสนม โพสต์ลงในไอจีของผู้จัดการส่วนตัวของนักร้อง ดัง ที่ใช้ชื่อว่า บุ๊ก ปริญญา ทำเอาแฟนคลับเข้าใจว่าชายหนุ่มในคลิปนั้นเป็นลูกชายนักร้องดัง แห่คอมเมนต์ชื่นชมในความน่ารักของสองแม่ลูกกันมากมายเลยทีเดียว ซึ่งส่วนใหญ่แฟนคลับจะเข้ามาเมนว่า หล่อเหมือนแม่ หล่อมากลูก หน้าถอดคุณแม่มาเลยค่ะอย่างหล่อ แม่ลูกน่ารักมากค่ะ เป็นต้น ซึ่งเรื่องดังกล่าวได้ไปสืบมาแล้วว่านักร้องดัง ย่องเงียบมีลูกชายที่ปิดไว้อีกคนหรือเปล่า เพราะว่าปกติจะเห็นมีลูกชายแค่คนเดียวคือน้องลูกทุ่ง ที่ยังเด็กกว่านี้ แต่ชายหนุ่มรูปหล่อในคลิปนี้โตเป็นหนุ่มแล้ว สรุปเป็นใครกันแน่ ซึ่งคนใกล้ตัวเผยว่า นักร้องดังมีลูกชายคนเดียวคือน้องลูกทุ่งตามที่ทุกคนเคยเห็น แต่ว่าหนุ่มหล่อในคลิปนั้นเป็นน้องชายชื่อว่าน้องเฟิร์ส สุปกรณ์ เมตตาธนิกุล น้องเขาเป็นนักแสดงในสังกัดของพี่บุ๊กปริญญา ซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวคนเดียวกัน บังเอิญวันนั้นน้องเฟิร์สเขามีงานถ่ายแบบ แล้วพี่ยุ้ยก็ไปหาที่กอง แล้วถ่ายเล่นกันขำๆ ทางพี่บุ๊กที่เป็นผู้จัดการเอาไปโพสต์ในไอจีของพี่เขา ก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเข้าใจผิด คิดว่าเป็นลูกชายพี่ยุ้ยญาติเยอะ เอาบรรดาแฟนคลับ แฟนเพลงคงจะโล่งใจกันแล้วนะ เมื่อหนุ่มปริศนาในคลิป เป็นพี่น้องร่วมวงการไม่ใช่ลูกอย่างที่เข้าใจนะจ๊ะ และก่อนหน้านี้ออกมาฟาดกับคอมเมนต์ที่เข้ามาวิจารณ์อีกครั้ง ล่าสุดนักร้องลูกทุ่งดังยุ้ยก็ได้ออกมาโพสต์ ภาพคอมเมนต์ของชาวเน็ตรายหนึ่งที่พิมพ์ข้อความว่าพอได้สามีตลกในวงแล้ว ก็ไม่ค่อยมีคนติดตามเท่าไหร่ ไม่ค่อยดัง ซึ่งยุ้ยก็ได้ตอบไม่เป็นไรจ้า แค่เคยติดตามก็ขอบคุณแล้วนะคะ ไปตามน้องๆรุ่นใหม่ที่ดังๆ ที่รอการสนับสนุนเถอะค่ะ เพราะยุ้ยเองหลังๆนี่ก็เลือกแฟนคลับเหมือนกันจ้ะ พร้อมเขียนแคปชั่นบอกอีกว่า จากที่อ่านเม้นต์นะคะ ใคร ใครถามคะ หยอกเล่นนะนะ ช่วงนี้ยอดไลค์ขึ้นไปเป็นแสน ขอบคุณแฟนๆมากค่ะ เซาๆเด้อสู เด้อ ต่อมายุ้ยได้ออกมาโพสต์บอกอีกว่า ยุ้ยปากจัดระดับสิบ ใช่ค่ะ เป็นคนหยาบคายที่มีมารยาท เข้าใจใช่ไหมคะ ฉันร้าย ทั้งในเฟซ ในจอ นอกจอ ตัวจริง ด่าได้หมด ไอเฮีย ไอฮา เหมือนคนอื่น แต่ฉันก็มีกาลเทศะ สมควรใช้ภาษาแบบไหนกับใคร ไม่ใช่ถ่อยไปวันๆ